ว้าว ไปแล้วครับตอนนี้ครับ ครับครับคนแรกครับต่อด้วยคนสองคนสามครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเร็วๆเร็วๆอยู่ที่จำนวนน้ำครับจำนวนน้ำครับจำนวนน้ำนะครับ สองนาทีนะครับสองนาที ตอนนี้ครับจับเวลาอยู่นะครับสองนาทีนะครับเต็มตัว ไปแล้วคนต่อไปคนต่อไปเร็วๆครับออกเวลากรองนะครับต้องดูด้วยให้น้ำเต็มคนครับตัดสินที่น้ำเต็มคนนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับตอนนี้อยู่สีอยู่
มาดูป .ห้า บ้างครับป .ห้า ป .ห้า ป .ห้า
เออ เร็วเร็วสองนาทีครึ่ง เออ เออ สองนาทีครึ่งเร็วเร็วเร็ว โอ้โหปอปอ น้ำเหลือน้อยมาก ดูการกรองครับดูการกรอง เครียดกันเลยครับทีนี้เครียดเลยครับตอนนี้ครับปอครับ ปอห้าครับน้ำอยู่ครับจำนวนน้ำครับน้ำอยู่ครับ น้ำโอ้ โอ้ โย่ เชี่ย เชี่ยเออเออ เจ็บเจ็บเจ็บชักเจ็บ เชี่ยเฮ้ย เวลาครับกรรมการตอนนี้ตอนนี้ ผู้หญิงปจะแก้มือได้หรือเปล่าจะแก้มือได้หรือเปล่าตอนนี้ปห้านำอยู่นำอยู่นะครับนำนำอยู่ครับต้องอาศัยความรวดเร็วและสามัคคีครับอย่าให้หกอย่าให้หกปเก้าไปแล้วนะโอ้โหตอนนี้ครับปห้าครับปห้านำอยู่นะครับด้วยสายตานะครับด้วยสายตาอย่าช้าครับรวดเร็วครับตอนนี้ยังสูสีแต่ปห้ามาอีกหนึ่งแก้วแล้วมาอีกหนึ่งแก้วแล้วเวลาก็จะเดินเรื่อยเรื่อยโปโปโป โปยังไง โปกองไปแล้วหมดเวลา วัดเลยครับวัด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  ผลปรากฏว่า ป ป ปห้าชนะ